สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย แตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวสวย สาวน้อยคนสวย เลขล็อกกิ๊กพารวย โอ้ย คือคล่องแต่ว่าสาวน้อยคนสวยล็อกกิ๊กพารวยพะนะ เข้าไปอีกแล้ว 3 ตัวโต๊ด รอบเฉพาะจิต จะหายากแน่แต่ก็มีเนาะ แตก 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน แล้วก็ไปรอบปกติอีกพ่อแม่พี่น้อง 0990 เข้าตัวเน้นตัวจอด้วยค่ะ เน้นให้ที่ 9 เข้าไปถึง 2 รอบ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับบัดมาจับตามอง จับตามอง ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง สายขยันไปฮานอยกัน มีกันทุกวันเนาะ มีกันทุกวัน ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้ รูด 4 นอยถึง 5 นอย 1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 18 19 38 39 เบิ้ลจะเป็น 11 33 3 ตัว 3 หาง 138 139 133 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 18 39 3 ตัวเน้นหางเดียว 138 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชคแตกสนั่นหวั่นไหว เป็นจังใดแฟนคลับแมวน้อยนำโชค ไปรอบเฉพาะจิต 19 ตรงๆ แล้วก็ <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยรอบสามัคคี 74 ตรงๆ แล้วปิดท้ายด้วยรอบพิเศษอีก 72 ตรงๆ ให้แค่สี่หาง เอามีแต่ตรงๆกับตรงๆ มื้อนี้ว่าจังใด มื้อนี้ว่าจังใด ไผสิไปกับแมวน้อยนำโชค เตรียมตัวแคปหน้าจอ แมวน้อยนำโชคให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 8 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 2 ตัว 4 หางก็จะมี 80 84 41 49 ตัวกันก็จะเป็น 82 3 ตัว 2 หาง 680 641 2 ตัวเน้นไป 3 หาง เน้นไปที่ 80 84 41 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะ ของเพิ่นเข้าตัวเน้นเด็ด 74 เนาะตรงๆอ่ะไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบปกติ 7887บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ให้แค่4หางถือว่าปังถือว่าผ่านเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย0กับ2 2ตัว4หาง03 04 23 24เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง023 024 002 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่2 3 2 4 3ตัวเน้นหางเดียว0 2 3แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาก็ได้ไปหนึ่งรอบรอบ VIP เนาะค่ะเนาะ2992เข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะจับตามองเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย0กับ1 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี03 04 13 14เบิ้ลก็จะเป็น00 11 3ตัว3หาง013 014 001 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่03 14 3ตัวเน้นหางเดียว014แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยกับเข่ากับปังเนาะค่ะเนาะเข้าไปที่04รอบพิเศษเข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านให้แค่2ให้แค่4หางเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ถ้าใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยแคปหน้าจอชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย 2 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 25 27 85 87 เปิ้ลก็จะเป็น 22 88 3 ตัว 3 หาง 285 287 288 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 85 87 3 ตัวเน้นหางเดียว 287 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณเข้าไปรอบปกติเนาะค่ะเนาะ 78 ตรงๆ ผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณจับตามอง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 53 54 73 74 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 573 574 557 2 ตัวเน้น 2 หาง 2 ตัวเน้นไปที่ 73 74 3 ตัวเน้นหางเดียว 574 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ โอ้ เสียงไก่กะขันดีๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันได้ยินเสียงมาดามไก่กะสิขันโลด เพราะว่าเฮ็ดแต่เช้าแต่เดิกเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 73 74 93 94 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 793 794 797 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 93 94 3 ตัวเน้นหางเดียว 794 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของดารามาดามกะบ่ผ่านเนาะ ของดารามาดามกะบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย อ่ะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาดามมื้อนี้มาไปรอบพิเศษแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่หยุดเนาะมื้อวานนี่หยุด มื้อนี้ต้องไปเด้คุณมาดาม มาดามให้วันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 7 เม็ดเดียว 2 ตัว 4 หาง 78 79 70 71 เบิ้ลจะเป็น 77 3 ตัว 3 หาง 778 779 770 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 79 70 3 ตัวเน้น 2 หาง 779 770 เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลาย ๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ